ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมทวีศักดิ์อ่องเภานะครับทีมงานจากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดพิจิตรนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราได้มาเยี่ยมชมสวนพริกนะเห็นแล้วหูมาครั้งแรกนี่ประทับใจเพราะเขาดกดีมากเลยฮะกิ่งลู่เลยนะครับแล้วเราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้เรามากับทีมงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมีใครกันบ้างนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันสมจิตปิ่นแก้วค่ะ เป็นเจ้าของศูนย์โพประทับช้าง ได้นำทีมงานมา
ครับ ครับ
ถ่ายทำพริกค่ะ
อีกคนนึง
ฉันชมัยพรศรีสมโพธค่ะ จากศูนย์บางมุนาคค่ะ
ครับ แล้วทางด้านซ้ายมือครับ
สวัสดีค่ะ สมหญิงทองเงินค่ะ ศูนย์อำเภอหนองแคสระลีค่ะ
แล้วอีกท่านหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมสุเทพสอนจิต ศูนย์บรรพตพิสัยครับ
ครับผมก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้มาพบกับเกษตรกรเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
ผมชื่อบุญช่วยครับ
ลุงบุญช่วย
ครับ
นามสกุลอะไรครับ
โคกเทียนครับ
โคกเทียนนะครับ
ครับ
แล้วลุงตอนนี้อยู่ที่ไหนลุงอ่ะ
มาแรกผมเกิดอยู่สิงห์บุรีครับตอนนี้มาอยู่ไอ้ทนงครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่ลุงเป็นคนบ้านเกิดอยู่จังหวัดสิงห์บุรี
ครับครับ
นะครับแล้วเดินทางมาที่จังหวัดพิจิตร
ครับ
ใช่ไหมมาเจอสาวงามเมืองพิจิตร
ครับครับ
ตกหลุมรักสาวงามเมืองพิจิตรเลยอยู่ทนงเลย
ผมมาตกที่รูปปุ่มท้องอยู่ที่นี่ครับ
โอ้ แล้วลุงทำพริกใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นยังไงพริกเนี่ยลุงใช้ตั้งแต่สูตรไหนอ่ะ
สูตรหนึ่งครับ
สูตรหนึ่งเนี่ยนะใช้เยอะไหมครับ
ครับ
ดี
สามครับ
3 ซีซี
ครับ
3 ซีซีต่อน้ำเท่าไหร่
ไอ้ตะพาย20 ลิตรครับ
20 ลิตรนะครับ
ครับ ครับ
แล้วใครแนะนำให้ลุงใช้ครับ
ก็สมจิตครับ
คุณสมจิตศูนย์โพธิ์ทับช้างเนี่ยนะ
จ้าจ้า
ครับครับ
พี่ได้นำเอาสินค้ามาให้เขาใช้ใช่ไหม
จ้าจ้า
นี่เป็นตัวลองเลยใช่ไหมเนี่ย
ทดลองเลยค่ะ
ให้ใช้ฟรีหรือเปล่า
ฟรีตลอดเลยค่ะ
ฟรีนะเดี๋ยวเอาไปใช้ที่อื่นบ้างนะ
ได้ได้ได้
ได้ นะครับคืออยากดูว่าสินค้าเราดีไม่ดี
ใช่
นะครับเลยมาให้ลุงบุญช่วยเขาใช้
ใช่เพราะลุงเชื่อกันน่ารักบอกให้ใช้ยังไงก็ใช้เรื่อย
ใช้เนาะ ลุงเมื่อก่อนลุงเชื่อไหมอ่ะ
ครับ
เชื่อไหมว่าเขาจะมาใช้ว่ามันดีอ่ะ
ก็เริ่มที่แรกผมก็ยังครับ
ยังไม่เชื่อ
ยังครับ
แล้วนึกยังไงใจอ่อนล่ะ
ก็นี้พอฉีกไปฉีกไปแล้วมันสวยดี
สวยดี
และดกดี
คือจริงๆเลยที่ใช้สูตรหนึ่งเมื่อก่อนพริกของลุงเนี่ยไม่ค่อยดีใช่ไหม
ครับไม่พอดีเท่าไหร่ครับ
หยิกๆงอๆอย่างที่เห็นนะ
ครับ
แล้วลุงใช้นุชฟอร์ไลฟ์ฉีดเลย
ครับ
แล้วมันเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเลยไหม
ตอนนี้มันสวยครับมันดกดีอะไรดีครับ
มาครั้งแรกเนี่ยที่มันที่ลุงฉีดเข้าไปเนี่ยมันแตกกอแตกอะไรพุ่มดีไหม
ก็แตกดีครับ
แตกดี
ครับ
แล้วปกติที่ลุงเคยทำพริกมาเนี่ยเราเห็นสภาพอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันฟื้นได้เร็วกว่าปกติไหม
ครับ ก็อีนี่ฟื้นได้เร็วดีฝ่าครับ
ดีกว่าเลย
ครับครับ
สูตรหนึ่งเนี่ยฉีดประมาณกี่ครั้งล่ะ
ก็ ไป2-3 ครั้งเลยครับ
2 หรือ 3 ครั้ง แล้วลุงก็มาใช้ตัวไหน
สอง
สูตรสองครับ
สูตร2เลยอัตราเท่ากันไหม
ก็ใช้เท่ากันครับ
เท่ากันนะ
ครับ
ประมาณ3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเนี่ยนะ
ครับ ครับครับครับ
แล้วเป็นยังไงพริกมันติดดกดีไหม
ก็ดกดีครับว่า ก็ปลื้มใจครับ
ปลื้มใจนะ
ครับ
แล้วปกติเนี่ยที่เราเคยทำพริกมาเนี่ยนะมาก่อนที่ลุงเคยทำเนี่ย
ครับ
เห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องโรคแมลง
ผมก็กลัวไอ้โรคเชื้อราเนี่ยครับเนอะครับครับ
เชื้อรานะแต่เมื่อก่อนเนี่ยลุงใช้สารเคมีถูกไหม
ก็แม่แรกมันไม่ค่อยถูกไอ้ฉีดยาอื่นก็ไม่ถูกครับ
อ๋อก็คือว่าใช้สารเคมีแล้วไม่ถูกกับพริก
ครับ
คือพริกผลผลิตไม่ดี
ครับ
นะฮะแล้วพอมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นเชื้อราเป็นโรคอะไรไหม
ก็จะได้ผลดีครับ
ได้ผลดี
ครับ
แล้วไม่มีเรื่องโรคแมลงเป็นไงน้อยไหม
น้อยครับน้อยครับ
เห็นข่าวว่าไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับไม่แต่ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่เลย
ครับ
อีเมื่อก่อนที่เคยทำเนี่ยเราต้องฉีดสารเคมีบ่อย
ครับฉีดบ่อยครับ
แต่ตัวนี้ยืนยันว่าไม่ได้ใส่เลย
นี่ไม่ได้ใส่ครับ
อย่างเงี้ยถือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยดีไหม
ดีครับ
ดีนะ
ครับนี่ผมปลื้มใจครับ
ปลื้มใจเลย
ครับ
ทำเท่าที่เคยทำพริกมา
แต่ยังไม่เหมือนแบบนี้ครับ
ไม่เหมือนแบบนี้
ครับ
แล้วเห็นอันนี้แล้วมันดกอย่างเงี้ย
ครับ
ดีใจไหม
ก็ดีใจครับ
แล้วปีนี้กะรวยไหมเนี่ยพริกเรื่องพริก
ก็พริกมันถูกก็จะ <laughs> มันจะลงไปหน่อยครับ
พริกถูกแต่ว่าผลผลิตดี
ครับ
ตรงนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราก็มาชดเชยกันตรงนั้น
ครับครับ
แล้วเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนี่เป็นยังไงประหยัดไหมเนี่ย
ก็ประหยัดครับก็
ประหยัด
ครับปุ๋ยก็หดไปเยอะครับ
หดไปเยอะเลย
ครับ
จากที่เราเคยใช้เยอะ
ครับ
ตอนนี้ใช้น้อยลง
ครับ
แล้วผลผลิตที่เห็นก็ ดีกว่าเดิมไหมดีกว่าที่เราเคยทำไหม
ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่านะ
ครับครับ
แล้วอย่างเงี้ย นะครับเห็นแล้วอย่างนี้เราประทับใจอย่างนี้
ก็ประทับใจครับโอ้โห
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยครับ
ร้อย
100% เลย
ร้อยครับ
สุดยอดเลยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โทรหาเจ้าของศูนย์ทุก
ร้อยครับ
โทรหาเจ้าของศูนย์ทุกวันเลยโอ้ดีใจข่าวก็ดีใจใช่ไหม
วันแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อกี้แม่ค้ามาเขาบอกโอ้พริกสวยสวยไหม
ก็สวยครับ
สวยเนาะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยจะใช้ต่อไปไหมเนี่ย
ก็ใช้ไปเรื่อยครับ
ใช้เลยเลยนะแล้วจะเปลี่ยนยี่ห้อไหม
ครับครับ จะไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะ
ผมจะไม่เปลี่ยนใจครับ
ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ เจอ
รักเดียวใจเดียวเนี่ย
รักเดียวใจเดียวใช่ไหม
ครับรักไอ้รักเดียวใจเดียวครับ
เจอของดีแล้วใช่ไหม
ครับผมเจอของดีเมื่อที่ตอนสายนี่ครับ
เขาบอกเจ
ยังไม่สายยังไม่สาย
อไม้งามมายามขวานบินอะไรเงี้ย
ครับครับ
เจอยาดีแล้วเจอเจ้าของสวย
แต่ของตื่นก็สวย
แล้วก็มาเจอ
เยอะ
ไอ้เจ้าของสวยด้วยครับ ผมก็ปลื้มอกปลื้มใจครับ
ปลื้มใจตรงเจ้าของสวยเปล่า
ครับครับ อย่างเลย
ครับผมแล้วลุงตอนเนี้ยพูดกันจริงๆเลยเนี่ยเราใช้ตรงนี้ผลิตภัณฑ์เนี้ยดีแล้วเนี่ย
ครับ
ทีนี้พี่น้องแถวนี้เขาว่าไงบ้างเขามาดูกันเขาว่าไง
เขาก็ว่าบอกว่าใช้ยาอะไร
ใช้ยาอะไรมาถามเราเลย
ครับ ครับ
แล้วบอกไงฮะ
ผมก็บอกว่าสูตรนี้ผมก็จะลืมแล้วเนี่ย
เนี่ยใช้เนี่ยนะนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ดีใช่ไหมของอ่ะ
ครับ ดีครับดีครับ
แล้วเขาบอกเขาไปว่าไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเอามั่ง
เขาจะเอามั่งรอเห็นผลผลิตเราอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแล้วลุงดีใจอย่างเงี้ยแล้วก็ผลผลิตดีอย่างนี้นะครับแล้วจะบอกพี่น้องทั่วประเทศยังไง
ครับ ผมก็จะบอกว่าลองใช้บางที่ลองมาดูของผมมั่งแม่ว่ามันจะดกเท่าไหร่ลองมาชมได้ครับ
แต่ของลุงเป็นไง
ก็
สุด
ดกครับดก
สุดยอด
ยอด
ไอ้สุดยอดครับ
สุดยอดเลยสุดยอดนี่หมายความว่ามันออกตลอดเนี่ยโอ้
ครับ
ออกสุด
ยันยอด
โห
ยอดเลย
มีดอกยันยอดมีเม็ดยันยอดอ่ะ
ยันยอดนะครับ
ครับคือมีทั้งเม็ดใหญ่
ครับ
แดงๆข้างในนี่เริ่ม
แล้วก็สีสด
สุกแล้วใช่ไหม
ครับครับ
แล้วเม็ดเนี่ยมันจะเริ่มเก็บได้ยังอย่างนี้
ก็จะเก็บได้เลยครับล่างๆนะฮะแต่ก็โคนยันยอด
ข้างล่างนี่เก็บล่างมาก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไล่ขึ้นมาโอ้โหมันมีทั้งดอกทั้งเมล็ดเล็กๆนะฮะ
นี่สุดยอดนี่มีดอกมีเม็ดยันยอดอ่ะดู
เห็นไหม ใช่ไหมพี่เจ้า
ไอ้สุดยอดเลย
ดิใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้โหนี่มันไล่มาตั้งแต่ใหญ่ๆ
ดูเนี่ย
ครับ
ใหญ่ๆไล่ขึ้นมานะ
ครับ
อย่างนี้ก็เก็บได้นานไหมครับเนี่ย
ก็นานกันนานครับ
นานเนาะ
ครับ
แล้วโอ้โหมันแต่ละช่วงมันก็อย่างนี้เราก็อายุมันก็ยาวสิ
ยาวครับ
นะครับแล้วก็ปกติที่ลุงเคยเก็บเคยทำเนี่ยมันเก็บเขาว่าข่าวมาก่อนนี่เก็บแล้วมันหมดรุ่นเลยไหม
ก็ชุดนั้นมันผมก็ไม่รู้จะเอายาอะไรแก้ผมนะมันก็เป็นโรคเชื้อราที่ผ่านไปแล้วแต่ผมทำน้อยครับ
ครับ ทำน้อยอะไรก่อนนะแต่เป็นเชื้อรา
ครับ ครับทำ ครับ
โอ้โหเห็นเลยเนี่ยพริกเพิกยอดแห้งหมดเลยเนาะแต่อันนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
ครับ ไม่มีครับสดนี่มันสดชื่นครับ
สดชื่น
สดชื่นนะแล้วดกอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ที่เมื่อก่อนเคยเก็บนี่ครึ่งวันหรืออะไรทำลักษณะนี้เสร็จเลยใช่ไหม
อย่างนี้เก็บเป็นวันอ่ะ
ก็เพราะ โอ้โหนั่นผมทำน้อยครับทำแค่คันก็
ครับแล้ว
สัก 200 กว่าต้นเองชุดนั้นครับ
ครับแล้วอย่างเงี้ยเราจะเก็บได้นานไหมเนี่ย
ปีนี้นานนานครับนานครับ
วันนึงจะหมดไหมอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่หมดครับ
ไม่หมดแน่เลย อย่างนี้ไม่หมดแน่เลย
ไม่ ครับ ผมก็ต้องใช้ไอ้ลูกจ้างช่วยครับ
นะครับ ต้องใช้ลูก
แต่ผมก็ไม่เก็บแล้ว
อ่า
เอาใช้ลูกจ้างช่วยเลย
จ้างช่วย
ครับ
นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ภาพที่เราเห็นนะเห็นไหม ลูกพริกครับ กิ่งลูเลยนะเนี่ยแล้วมันดกๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ท่านก็พิจารณาดูแล้วกันฮะสินค้าของนุชฟอร์ไลฟ์นะก็ขอฝากไว้อันนี้คือ
จริงลูกซ้าย
เสียงจากเกษตรกรจริงๆนะครับยืนยัน ยืนยันอีกครั้งนะใช่จากเกษตรกรจริงไหม
จริงครับ
จริงนะไม่ได้จ้างมาพูดนะ
ครับผมไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โม้นะ โอ้ไม่ได้โม้เลยนะครับเนี่ยเป็นเรื่องราวนะครับท่านพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศอันนี้เรายึดถือหลักความจริงนะบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เราไม่โม้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราไม่ลอกเลียนแบบใคร
ครับ
นะครับไม่ใช่ไปเอาของคนอื่นมาถ่ายเคส
ครับ
อันนี้คือเคสจริงๆนะจากเกษตรกรยืนยัน
ของจริง 100%
นะครับ
100% ครับ
100% เลยใช่ไหมลุง
100%
100ครับ
ร้อยเลยนะฮะ
ครับ